ไปกับเรามาแทบจะทั่วโลกแล้วอะ นี่น้องก็จะเอามาให้เรา ตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินไปขึ้นรถไฟกันค่ะ เดี๋ยวเรานั่งรถไฟเข้าเมืองกัน ข้างนอกหนาวมากเลยนะ อุณหภูมิประมาณแบบ ลบ ตอนแรกที่เราลงมาประมาณลบสิบ แล้วก็ลบเก้า ตอนนี้ก็ประมาณลบแปด คือจริงๆตอนแรกนะคะ เรากะว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นรถบัส แต่ว่าพอไปถามเจ้าหน้าที่มาเขาบอกว่าวันนี้อุบัติเหตุบนถนนมันเยอะนะคะ รถบัสก็เลยหยุดให้บริการค่ะ ก็เลยเราต้องนั่งรถไฟเข้าเมืองแทน โอเคไป เดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟเข้าเมืองกันค่ะ ไปตามมา เรานะคะก็ต้องมาทาง domestic นะ แล้วก็ตรงนี้นะคะที่มันจะเป็น เจ อาร์ Train นะ ก็เดี๋ยวเราตรงไป ตอนนี้นะคะเราอยู่บนรถไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือเราจองแบบไม่ได้ reserve seat นะ ก็จะราคาประมาณ พันหนึ่งร้อย เยน แต่ถ้า reserve seat หรือว่าจองที่นั่งเนี่ยก็เสียอีกประมาณ แปดร้อย ค่ะ แปดร้อย เยน แต่ว่าเราแบบรีบๆไง ก็เลยใช้บัตร พาสโมหรือซุยกะหรือ ไอ ซี การ์ดที่ทุกคนมีอ่ะติดเข้ามาได้เลยนะคะ มันก็จะไปหัก กันในบัตรเอง ก็เหมือนยืนๆก่อน จริงๆมันก็มีที่นั่งนะ เดี๋ยวก็ค่อยไปนั่งก็ได้
降りる方はお先にお願いします。
หนาวมากเลยทุกคน
ございます。Sapporo、Sapporo です。大通り、大通り、降り口は左側に変わります。
นี่คือสภาพเราที่เตรียมออกไปเดินข้างนอกนะคะ จริงๆ สองร้อย เมตรถึงโรงแรม แต่ว่า เราเตรียมพร้อมมากเลยอะ ถุงมือ หมวก ฮู้ด ไป นี่นะคะกระเป๋าของเรา คือแบบ ไปกับเรามาแทบจะทั่วโลกแล้วอ่ะ นี่คือสภาพของเราที่แบบแบกกระเป๋ามา ลากกระเป๋ามาดูดิ ไป อุ้ย ไป ไปกันต่อค่ะ หนาวมากอ่ะ เราเข้ามาที่โรงแรมกันแล้วนะคะ เรามาเช็คอินกันที่โรงแรมแล้ว เดี๋ยวเราพามา review ห้องพักกันที่ Ibis style Sapporo กันอีกรอบหนึ่งค่ะ จริงๆคลิปก่อนหน้าเนี้ยมีสักคลิปหนึ่งอ่ะแนทก็ review ไปแล้วนะ ตอนที่นัดมาช่วงเมษา อันเนี้ยก็มาอีก เพราะว่ารู้สึกว่า location มันมันโอเค แล้วก็ใกล้สถานีรถไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ห้องน้ำถือว่าใหญ่นะ ถ้าเทียบกับญี่ปุ่นทั่วไป อ่ะ มีห้องโถชักโครกค่ะ แล้วก็มีโซน โซนล้างหน้า แล้วก็ฝักบัวที่อาบน้ำนะคะ ตรงนี้ นี่ เนี่ยก็ถือว่าใหญ่นะ เห็นไหม ห้องน้ำ โซนห้องนอนนะคะ อันนี้ซ้ายมือก่อน ซ้ายมือก็จะเป็นที่เก็บของตู้ ตู้เสื้อผ้า เก็บเสื้อกันหนาวอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีพวกแบบชากาแฟ ตรงนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูห้องนอนกันสักหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะมีเตียง เตียงใหญ่นะ ห้องนอนใหญ่ อ่ะ อันนี้ก็คือมีแบบมุมโซฟาด้วย ในมุมโซฟา ใหญ่เลยแหละ แบบกว้างขวาง มีมุมโต๊ะเขียนหนังสือ อ่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูวิว วิวห้องพักเราเป็นยังไง เปิดไงเนี่ย พาม โอ้โห นี่นะคะ คือจริงๆห้องในห้องอ่ะมันค่อนข้างร้อนนิดนึง หรือเพราะเรามาจากแบบที่ข้างนอกที่มันเย็นมากๆก็ไม่รู้ เนี่ย ก็เลยเปิดหน้าต่างเอาไว้นิดนึง เนี่ยมันแง้มหน้าต่างเปิดได้นะ เออ ดูวิวดิทุกคน โห สวยมาก นี่คือวิวจากโรงแรม วิวจากในห้องเลยนะคะ เนี่ย โอ้ยหนาว โอ้ยหิมะตกนะคะตอนนี้ ดูสิ โอ้ นี่นะคะ หิมะตกมันก็ตกใส่มืออย่างนี้เลย เห็นไหมหิมะตก เต็มหน้าเลย ตอนนี้นะคะเราออกจากโรงแรมแล้วค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ทาคิโนะซูซูรันฮิลไซด์พาร์คนะคะ จะเป็นเหมือนคล้ายๆ snow park ที่เอาไว้แบบเล่นกิจกรรมได้ ก็คือจะมีแบบสกีก็ได้ แล้วก็จะมีอีที่เราจะไปเล่นกันก็คือมันจะเป็นห่วงยางอะค่ะ แล้วก็สไลด์ลงมาจากเนินสูงๆนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นสวนของรัฐบาลนะ ที่นัทอ่าน review มาคือเขาบอกว่ามันเล่นฟรีนะ ก็เดี๋ยวเราไปที่นี่กันค่ะ เดินทางจากที่ตัวเมือง Sapporo เนี่ยประมาณเกือบ สี่สิบห้า นาทีค่ะ ไปเดี๋ยวเรานั่งรถไฟสายสีเขียวเนี่ยแหละ ก็คือนั่งไปสุดสถานีเลยค่ะ แล้วก็ต่อรถเมล์เบอร์ หนึ่งศูนย์หก เพื่อที่จะไปที่ทาคิโนะซูซูรันฮิลไซด์พาร์คค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทางนี้กันค่ะ มาโกะมาไน
また、隣の座席には
อืม ดูดิ
手荷物などを置かないよう
หิมะตกหนักมากนะข้างนอกอะแบบว่ามันสูงมากเลย
ご協力願います。
โอ้โห เราลงมาตรงนี้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเล่น Snow Tubing กันนะคะ อุ้ยหนาวมาก ลบหกองศาทุกคน ไปค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดู map ของที่นี่ก่อน
เราอยู่นี่
อ๋อตรงนี้
เราให้เดินไปตรงนี้
อ่า เราอยู่นี่แล้วเดี๋ยวเราเดินตามสีแดงไปเล่นตรงนี้ ไป โอเค ไปค่ะ นี่นะ ก็มีกิจกรรมเยอะเลยนะคะ นี่ ตรงนี้ลบห้าองศา ได้ถึงสามโมงครึ่งนะคะตรงนี้ อากันค่ะ คือใครจะมาเล่นอันนี้นะคะ ต้องมาแต่เช้าหรือไม่ก็มาเร็วๆหน่อยนะ เพราะว่าเขาปิดสามโมงครึ่งนะคะ อันนี้เราก็แบบรอบเกือบสุดท้ายเลยอ่ะ
ปิดรับคิวตอนบ่ายสาม
อันนี้ ใช่ปิดรับคิวตอนบ่ายสาม นี่นะคะ น้องก็จะเอามาให้เรา อ่ะรับ
Thank you.
อาริงาโต อ๋อก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ อาริงาโตไซมา คืออันนี้นะคะ เขาก็จะแบบว่ามีเชือกอย่างเงี้ย ดึงเราขึ้นไป มีเชือกอย่างนี้ดึงเราขึ้นไปนะ เป็นสลิงค่ะ แล้วเราก็ นั่งแบบนี้ นี่นะคะ เนี่ยมันจะเป็นสลิงอย่างนี้นะ ว้าว เฮ้ย นี่นะคะ เราก็แบบว่า เอาหิมะ มาฝากค่ะ โห นี่คือลานนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ลากไปเล่น Thank you. ไปค่ะ เราเล่นรอบสุดท้ายพอดีเลยนะคะ แล้วเขาก็ปิดแล้ว ไปเดี๋ยวเรานั่งรถบัสกลับ Sapporo กัน ที่นี่เล่นฟรีนะคะ ไม่เสียตังค์ด้วยแหละ รถมา ไปค่ะ ก็เดี๋ยวเราหาอะไรกินแถวๆนั้น แล้วก็เดินเล่น ดูงาน Pre Snow Festival กันค่ะ ไป ที่นี่นะคะ ถ้าใครจะมาเนี่ย ก็ต้องดูเวลารถกลับดีๆนะคะ เพราะว่ารถกลับรอบสุดท้ายคือสี่โมงครึ่งค่ะทุกคน นี่นะคะ last bus คือสี่โมงครึ่ง เอ้ย ไม่ใช่สี่โมงสิบ แล้วก็ที่เนี่ยเขาปิดสี่โมง ตอนแรกเราเกือบที่จะเล่นเพลินแล้ว ลืมเกือบแล้วสี่โมงสิบเกือบไม่ทัน แต่อันนี้คือเรามารอ หรือถ้าใครเอารถมาเองนะคะ ก็เนี่ย มีที่ลานจอดรถเยอะมาก เต็มไปหมด แต่ถ้าอย่างเรามารถบัส ก็มาได้เหมือนกันนะคะ แต่ต้องกลับให้ทันเวลารถบัส โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็เล่นหิมะรอรถไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่ Sapporo แล้วกันค่ะ บาย ว้าว นี่ผักสิบ ผักสิบห้าชนิดนี่เรากลับมาอยู่กันที่ Sapporo แล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันแถวแถวโอโดริปาร์คค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูงานเทศกาลหิมะก่อนวันงาน เอ้ย สักหน่อยนะคะ คือจริงๆวันงานมันมีพรุ่งนี้นะ แต่ว่าเรามาก่อน คืองานเขาก็จะมีเป็นแบบทั้งสวนโอโดริเลยนะคะ เนี่ย อันนี้ทั้งยาวไปเลย เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปถึง สิบเอ็ด โซน แล้วเขาก็บอกว่าเป็นทางเดินแบบ one way นะคะ สมมติเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็คือเดินเข้าทางขวา แล้วก็วน แล้วก็ออกทางนี้ คือจะแบบเดินสวนไม่ ไม่ได้นะ เดินไปแล้วเดินกลับอะไรอย่างเงี้ย เขาน่าจะแบบ
จัดระเบียบ
จัดระเบียบ แล้วก็ห้ามบินโดรนนะคะ นี่ โอ้ตรงนี้น่าจะลื่นนะ แล้วก็เดี๋ยวเดินไปซูซูกิโนะไหม ตรงนี้นะคะ เขาก็จะยังไม่ให้เข้านะคะ แต่ก็จะมีนักท่องเที่ยวแบบเนี้ย มายืนรอ เพื่อที่จะแบบเข้าไปถ่ายรูป แต่ว่าเรายังเข้าไม่ได้ เพราะว่างานมีพรุ่งนี้ ดูสิ ก็คือโซนโอโดริข้างหลังเรานะคะ จะเป็นการแกะสลักหิมะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงซูซูกิโนะค่ะ จะเป็นการแกะสลักน้ำแข็งอีกแบบหนึ่งค่ะ ไป เราเดินไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะ เราค่อยๆเดินมาเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงแถวๆซูซูกิโนะแล้วค่ะ มันจะเป็นแบบประติมากรรมน้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวให้ดูนี่ สวยมาก อันนี้ทำเป็นรูปหมี